ไซส์ไหนนะ
ตู้นี้มีกี่ตัว
ตู้นี้อยู่หกร้อยตัว
ถ้าสักสามร้อยตัวนี้มันจะมีกล่องใส่ไหมพี่เฮา
มีมีหมด
นี่
มีใช่ไหม รายการมีอะไรมั่งอะ
โอ้มีเยอะเลย
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหก สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด ที่มีเณรเยอะที่สุด
เฮ้ย
จังหวัดพะเยา
ไอ้
พอดีนะครับขับซาเล้งมามาถ่ายซีรีส์กับพี่ปอนะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันที่ศรีบุญชูฟาร์มอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาบุกหลังบ้านนะครับ พี่เฮาว่าวันหนึ่งพี่เฮาเขาทำอะไรบ้างนะครับดูการแพ็คของนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวจะมีการปล้นสัตว์พี่เฮานะ <laughs> อยู่ไหนยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน ยังไม่เจอพี่เฮา
นี่เจพี่เฮาครับ
ตื่นหรือยังไม่รู้นะ
ยังยังยัง
อ่าอันนี้พี่พีนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ใครออกช่องผมก็ต้องเป็นพี่พีไปเรื่อยเปื่อยนะ
ครับได้ได้ไปไปเรื่อยเปื่อย
<laughs> ใช่ไหมอันนี้ห้องอะไร
ห้องแพ็คครับพี่
ฮะห้องแพ็ค
ครับ
แพ็คห้องแพ็ค
นี่กำลังแพ็คลูกออสกันอยู่
แพ็คลูกออส
ครับวันนี้มีส่ง
อ๋อก่อนส่งคือจะต้องเป็นห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคือเอาออเดอร์มาเสร็จก็ต้องมาอยู่ที่ห้องนี้หมด
ทุกวัน
ใช่ครับ
โอ้โห รอบนี้ส่ง horn frog และแต่ละอย่างแต่ละถุงนี่คืออะไรมั่ง
ใช่ครับ มีสองเซตครับ
สองเซตคืออะไรสองเซต
ตรงนี้ ก็สองเอ่อผู้เมียคนคนคนละครอบกัน
ผู้เมียคนละคอก
ใช่ใช่เป็นตาแดงกับตาดำไหมครับ
อ๋อ อ๋อตาแดงกับตาดำ horn frog เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ส่งเจ้าเดียวเนี่ย
เจ้าเดียว
เจ้าเดียว
ใช่ครับ
อันนี้เอาไปเลี้ยงขายแน่เลย
น่าน่าจะใช่ครับ
อ๋อน่าจะใครจะเอ่อซื้อปีกก็ต้องมาแพ็คห้องนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
มีสติกเกอร์ให้ด้วย
ครับเป็นคู่มือครับคู่มือกับบิน
นี่เป็นเป็นโลโก้ คู่มือกับบิน
อยู่ในนี้
ออส คู่มือการเลี้ยงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
อืม
อ๋อคือใครซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าจะเลี้ยงไม่เป็น
ใช่ครับ
นี่คู่มือการอนุบาลลูกออสนะครับ horn frog แหมนึกว่าเป็นเมนูสำหรับ ทำอาหาร แล้วเวลาส่งนี่ส่งยังไงพี่พี
ส่งส่งเหมือนประกาศครับ
ส่งเมืองประกาศ
ใช่
คือส่งไปรษณีย์
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
อ๋อแต่ปกติคือไปรษณีย์เขาให้ส่งสัตว์ไม่ได้แต่เนี้ยเขาอนุญาตให้ส่งประกาศได้
ใช่ครับเขาประกาศเฮ้ยสติกเกอร์อยู่ไหน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่ไง
ไม่ใช่สติกเกอร์
เออลูกออสลอยๆเนี่ย
เราจะมีเจลให้อันนี้ไง
มีเจลให้ด้วย
นี่ครับเป็นเจลเย็นครับ
พวกวัสลีน เค วาย
ไม่ใช่
อ๋อ
นี่นี่เขาประกาศ
อ๋อสติกเกอร์ประกาศ
ใช่ ครับของ
อันนี้คือของไปรษณีย์ไทยเลย
ใช่ครับของสสวเลยครับ
ส่งแบบประกาศมันดีกว่าส่งแบบธรรมดายังไง
เขาเขาจะดูแลเราให้ครับเขาแบบเราจะเจาะรูได้อะไรได้
เอ้าเหรอ
ครับใช่ครับ
เขารู้ได้เขาก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้ประกาศนะนี่ไง
อันนี้คือประกาศใช่ครับ
ขอบคุณที่ดูแลพวกผมครับสสว อ๋อนี่ทำอะไรอ่ะอัดออก
อ่านเอาอ่านออกสสวย่อมาจากอะไรวะ เออ
ส่งเสริมสุขภาพอะไรวะ
ไม่ใช่
แล้ววัฒนธรรม
ไปละไปไปไปเรื่อยละ
ไปแล้วไปแล้วเคยแพ็คมากสุดวันเยอะแค่ไหน
เฉพาะลูกออสนะครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบครับ วัน
นี่ก็เยอะนะเนี่ย
ครับ
นี่ก็จะเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยเกือบ
ก็ก็อันนี้แค่ออเดอร์เดียวครับไปรอบเช้าละวันนี้ก็ประมาณร้อยหนึ่ง
อ๋อไปรอบเช้าแล้วอ้าว
อ้าว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่นนท์ครับ
อ่าอันนี้พี่เฮาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ
ครับ
ใครออกช่องผมก็ต้องเป็นไปเรื่อยเปื่อยกันทุกคนนะครับผม
ไปเรื่อยไปหมดเลยตอนนี้
และใบนี่คือทำไมต้องมีใบอะไรเนี่ยพี่เฮา
ใบเนียมครับ
ใบเนียม
ไม่ใช่
เฮ้ยใบเนียมเอาไว้ใช้กับห้องห้องท่อง
อ่าสลับสลับให้กบต้นไม้เกาะมันจะได้ไม่เครียดครับ
อ่า
ใช่จะได้ไม่เครียด
จะได้ไม่เครียด
อันนี้กำลังแพ็คลูกออสกันอยู่
สุดยอดอ่ะแล้วถ้ากบแบบฮอนฟอกเนี่ยแพ็คยังไง
เอ่อคล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน
ถ้าเป็นตัวก็จะใส่กล่อง
เป็นตัวใส่กล่อง
ใส่ใส่กล่องแต่
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่เราจะไม่ใส่ใบไม้
ครับ
ใช่ครับ
และงูอ่ะ
งูนี่ไงครับ ใส่มอสชื้นๆครับ
ใส่หม้อชื้นๆอ๋อไม่ให้ร้อนไป
ไม่ให้ไม่ให้มันร้อนไป ใช่
เออเจ๋งแล้วใส่กล่องโฟมมั้งงูหรือไม่ใส่
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
เอ๊ะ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 เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะฝอยๆอ่ะ
อ๋อกระดาษฝอยสีครับเอาไว้
เอาไว้กันกระแทกครับ
ใส่กล่องใส่กล่อง
เหรอพี่เอาซื้อมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วทำไมไม่หาเครื่องทำเองอ่ะ
หาอยู่
กำลังกำลังซื้อเดี๋ยว
เครื่องทำลายเอกสารนะใช่ไหม
เดี๋ยวกำลังจะมาพอดี
เมื่อก่อนเอกสาร
อ๋อจะมาพอดี
ใช่
น้อยเดี๋ยวนี้เอกสารมันเยอะแล้ว
เมื่อก่อนเอกสารน้อยเดี๋ยวนี้บินมันเยอะครับ
อ๋อกันกันอันนี้ดีแพงมั้ยเนี่ยที่พี่ซื้อเนี่ย
เออก็ไม่แพงเท่าไหร่สำหรับลูกค้า
มูหนักเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับลูกค้า
อ่ายอมยอมจ่ายให้หมด
เออยอมยอม ก็เจ๋งอ่ะเอ้ามันมีขายด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
อ๋อมีครับมีหลายๆสี
มีหลายสีด้วย
ส่วนใหญ่ลูกค้าบางคนก็นี่ลูกครับ
ไอ้นู่นแหละรูป นี่เรามา
ครับ
ให้พี่นนท์ให้พี่นนท์ให้พี่นนท์
ยุ่งยุ่งอะไรกับออฟฟิศเขาเนี่ย
นะให้พี่นนท์ให้พี่นนท์
เดี๋ยวได้ไหมพี่
รูปรูปหรือติ๊กเกอร์
เอาเป็นโปสการ์ดเอ้ยเป็นเหมือนเหมือนเป็นการ์ดเล็กๆดีกว่า
เป็นโปสการ์ดเล็กๆครับเหมือนนามบัตรอ่ะ
อ๋อเหมือนนามบัตร
unlimited จะหมดแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ limited มีมีราคาครับ
นี่ตั้งแต่โลโก้เก่าปะเนี่ย
ใช่เฟอร์เล
ที่เป็นรูปเฟอร์เล็ก
ใช่อันนี้โลโก้เก่าครับ
เฟอร์เล
รุ่นรุ่น unlimited อะไรเงี้ย่
นี
ก็เป็นสัตว์ที่ทางฟาร์ม
อืมเฮ้ยเจ๋งอะเจ๋งอะ พี่เฮาน่าจะมีทำไหมเนี่ยทำเหมือนเป็นโปสการ์ดแบบใครมาสีบุญชูอะแล้วก็มาซื้อปั๊บแล้วก็ส่งกลับบ้านอะเหมือนลายเซ็นอะ
อ๋อมีมีมี
ทำหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วครับหมดไป
หมดไปแล้ว
ใช่
แล้ว
แล้วก็ต้องมีตู้ไปรษณีย์ด้วยอะไรเงี้ยใครมาก็เซ็นแล้วก็หย่อนวันนี้มาเที่ยวหาพี่เฮานะอะไรอย่างงี้
<laughs> แล้ววันนี้พี่นนท์จะมาอุดหนุนอะไรผมบ้างเนี่ย
โอ้เดี๋ยวปล้นเลย
อันนี้ของพี่นนท์ใช่ไหม
ใช่ครับผมสองออเดอร์
โอ้อันนี้ของพี่นนท์
หมดเลย
เพราะผมอยากได้สักประมาณหมื่นตัวมีไหมวันเนี้ย
มีครับมีหมื่นตัวก็มีมีสำหรับพี่นนท์มีให้หมด
หมื่นหมื่นตัวเลยนะ โอ้ จัดไปเอาเอามาอย่างละหมื่นตัวพอครับผม
เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวไปดูใช่ไหม
นี่
งูงูนี่ถึงแสนตัวไหมฮะ
งูเหรองูไม่ถึง
ใช่ครับ ไม่ถึงว้า
ไม่ถึง
เอาอะไรก่อนดี
อ่าไปไปเอากบกันดีกว่า
ตามกบก่อน
เอากบกัน
ถือถือ
จัดไป นี่โหสติ๊กเกอร์อย่างก็สติ๊กเกอร์หนมเปียเลยพี่เฮาสสวย่อมาจากอะไร
เออ อ้าว
อ้าวเชียร์แล้ว
อ้าว
เหี้ยละ
เมื่อกี้ เอฟ ซี ถามมาสสวย่อมาจากอะไร
เออ เออ
สสวย่อมาจากอะไรไม่รู้สิ
เอ้า
ส่งเสริมเลยวะ
ส่งเสริมสวัสดิการ
ไม่ใช่
เอา
จะไปสวัสดิ
อ้าว
เอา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 แล้วเอาแล้ว
เออเขาก็ไม่รู้เอาเดี๋ยวถือถือ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นกระทรวงนี่ไงกระทรวงนี่ไง
นี่ก็กระทรวงอะไรล่ะ ไม่ใช่กระทรวงสิ
นี่ของกรมประมงนี่กรมประมง
กรมประมงกระทรวงเกษตร
ใช่ใช่อันอันนี้อันนี้ก็คือส่งแบบถูกกฎหมายนะครับ
อ่า ครับผม
ไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมาย
อ๋อ
เกี่ยวกับการส่งเอ่อพวกกบพวกลูกออสทางไปรษณีย์
ใครๆก็ส่งได้ปะหรือว่าแล้วไม่
อืมส่วนใหญ่จะจะไม่ใช่ไม่ใช่คนทั่วไปที่ส่งได้นะครับ
ฮะ
เพราะว่าเราจะต้องไปติดต่อที่ไปรษณีย์เพื่อเอาสติกเกอร์นี้มา
ใช่ครับ
แล้วแล้วเขาต้องต้องการเอกสารอะไรจากเราอ่ะ
เอกเอกสารบริษัทครับ
อ๋อต้องเป็นบริษัท
ใช่บริษัทเขาถึงจะยอมรับครับเพราะว่าหนึ่งมันมีการรับประกันสินค้า
ครับ
อย่างลูกค้าเปิดกบมาแล้วตาย
อ่า
เอ่อทางไปรษณีย์เขาก็จะมีขั้นต่ำในการเคลมให้
เขาดูแล
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ
นี่
นี่ Google ครับ Google
ถึงกับต้อง search ใช่ไหม
เครื่องเครื่องอะไรอะไรเอกสารมา
เดี๋ยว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 สแกนจ่ายตังค์ก่อน
อ๋อที่บอกว่าเครื่องไอ้นี่มาพอดี
ครับ
โอ้โห
มาพอดีเลยครับ
เฮ้ยมันมันแดงอย่างเงี้ยพี่พีเอาสีทาปะเนี่ย
ก็ ก็ ไม่ได้ช้าไม่ตัวผู้กับตัวเมียไง
โคตรแดงอ่ะ
ตัวผู้รอดนะครับเนาะ
ตัวผู้
นี่ม็อบเลยเนี่ย
ไม่รู้ถามเขา
อันนี้ red ครับ super red super red
โหโคตรแดงอ่ะ
แดงเนี่ยอ๋อโดนแดดหน่อย super red
Super Red
ติดติด little black
ตัวนี้กี่ร้อยพี่เพียว
โอ้สามร้อยก็เอาแล้ว
อย่าลอย
สามร้อยเอาใช่ไหม
พอแล้วอืมสามร้อยเอาแล้ว
อ๋อ
สวยนะอันนี้ตัวเมียนี่ตัวเมีย
เจ๋งอ่ะ ตัวเมีย
ใช่แล้วมีตำหนินิดหน่อยไม่เป็นไรจ่ายลูกสวย
ใช่ ลูกออกมาไม่ด้วนอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าครับ
ไม่ด้วนไม่ด้วน
<laughs> เฮ้ยสวยสวยสวย
เดี๋ยวก็ได้
รอ
สวยมาก
แล้วลูก
รอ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 ติดตาม
ปีนี้ได้แล้วเนี่ยปีนี้แน่นอน
ปีนี้ครับ
ได้แน่นอน
ปีนี้ขอสักร้อยฟองนะ
อ่า โอ้โห
นี่พงกแล้ว
กำลังคึก
มีปะ
พงกแล้ว
กำลังคึก
งกเออปะงกปะงกเอาเลยซ้ำเลยลูก
อืม
ซ้ำเลยลูก
ซ้ำเลยลูกซ้ำเลยลูก
จะไปยอมมัน
อ่า
อากาศอากาศเริ่มอุ่น
เข้าไหนเข้านี่เลยเหรอพี่เฮา
ฮะ
เข้าเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
ไหนไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อันนี้ปกติ
เดี๋ยวเราต้องจับผลไม้มัน sensitive หน่อย
ต้องใส่ถุงมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า ปกติพี่เฮาจะไม่ให้ใครเข้ามาในนี้นะครับผม ดูตอนนี้ เอ เอฟ เหลือกี่ตัว
เออน่าจะอยู่ทั้งสองพันตัว
สองพันตัว
ครับ
ผมเอาหมดเลย
จัดไปครับพี่นนท์
วันนี้ เดี๋ยวคิดตังค์ให้ผมด้วย
จ่ายแบบ สายเช็คใช่ไหมครับ
จ่ายจ่ายไปเอ้ยเงินสดเลยโอ้โหมาชงมาเช็คอะไรพี่เฮา
ไอ้ยา ไอ้จัดไปจัดไป
ใช่ไหม
นี่เอฟหมดเลยครับ
แล้วคางคกอ่ะ
เขาก็มีอยู่ครับเขาก็มีอยู่ใช่มีอยู่
เอายังเหลือเหรอ Giant Cane Toad ใช่ปะ
มีให้กันโพสใช่
พวกนี้เลี้ยงง่ายมาก Giant Cane Toad มีกี่ตัว
ตอนนี้เหรอตอนนี้น่าจะเหลือสักสี่สี่ห้าร้อยตัว
สี่ห้าร้อยตัว ผมเอาหมดเลย อันนี้ต้องแยกอย่างนี้
ครับเดี๋ยวมันจะ
ทุกตัวเลย
กินกันทุกตัวครับ
ก็ต้องเป็นสองพันตู้
ใช่ครับช่องช่องเนี่ยมันมีมันมีหลายฝั่ง
โอ้โห โคตรเยอะอะพี่เฮา แล้วเขากินอาหารทุกวันไหมอะ
เอ่อทุกวันนะครับให้ทุกวัน
หุ้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเปิด
สวยอ่ะ อันนี้เขาอยู่ตั้งแต่เกิดเลยไหม
ไม่ครับไม่
ไม่
อันนี้เป็นตู้ที่ทำไซส์ครับ
ตู้ที่ทำไซส์
พี่นนท์เลือกเองแล้วเปล่า
เฮ้ยให้พี่เฮาเลือกให้เลย
จะได้สีอะไร
นนเอาไซส์ไซส์ไหนนะ
อ่ะ ตู้นี้มีกี่ตัว
ตู้นี้อยู่หกร้อยตัว
ตู้นี้นะ
ประมาณหกร้อยตัวครับ
แค่นี้หกร้อยตัว
ครับลองนับพี่นนท์นับไปเลย
โอ้โห
นับเลยหนึ่งสองสามเลย
และ ถ้าสักสามร้อยตัวนี้มันจะมีกล่องใส่ไหมพี่เฮา
มีมีหมด
มี
มีใช่ไหม
มีมี
ใช่
งั้นเอาไปเทแค่สี่ตัวก่อน <laughs> ดูรู้ยังผู้เมีย
เอ้ยพอพอได้พอได้
พอได้ใช่ไหม ดูตรงไหนอ่ะ
อันนี้ตัวเมีย
ถูกทางว่ะ
ดูดูคาง
ดูที่คาง
คางไม่มีปูดปูดใช่ปะ
ใช่คางจะไม่ใสครับ
อ๋อ
ถ้าคางใสจะเป็นตัวผู้แต่มันเป็นตัวผู้
อันนี้ มันมีกี่สีเนี่ย
จริงๆมันเป็นสีเดียว
อันนี้มีสีเดียวครับ
หรอ
สีฟ้าสีเดียว
สีฟ้าสีเดียว
ใช่
แล้วทำไมมันมีสีดำสีอะไรต่ออะไรยังไง
ไม่มันพรางตัวตามกิ่งไม้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อพรางตัว
ใช่ตามอารมณ์ความรู้สึกของเขา
อ๋อ อ๋อได้หมดใช่ไหมเอ้ยดูตัวนี้ดิเนี่ยขี่กัน
ใช่ใช่ นี่มีเยอะตามสาย
ขนาดนี้อายุเท่าไหร่พี่เฮา
เออนี่อยู่สอง สามเดือนแล้วมั้งเนี่ยสามเดือน
สามเดือน
ใช่มีก็จะมีตัวเล็กๆที่กินอาหารไม่ทัน เดี๋ยวเราก็จะไปย้ายไว้ในอนุบาลอีกอีกตู้เล็กๆอีกตู้หนึ่ง
พวกนี้อนุบาลยากมันตั้งแต่ลูกออสอะ
อืมยากนะ
ยากใช่ไหม
ยากเหมือนกันครับ
กว่าจะขึ้นมาขนาดนี้ได้
ใช่ครับได้ยินเสียงไหมปิดพัดลมไหม
เหรอ อ่ะก็ดีก็ดีก็ดี
ปิดพัดลมก่อน
เมื่อกี้ตอนแรกอยากให้ปิดแต่ก็กลัวว่าจะมีปัญหากับ กบนะฮะ
เนี่ยถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อให้ผมอันนี้
ไม่ไม่อันนี้อันนี้พ่อแม่พันธุ์ถ้าสีเขียวเป็นแบบนี้
อันนี้ สีเขียว
อ่าอย่างนี้สีฟ้าเห็นไหม
เขากินกันไหมเนี่ย
ไม่กิน
ไม่กิน
เอ้าเหรอไม่กินกันเหรอ
อันนี้ไม่กิน
ต้องให้อาหารถึงๆนะ
โอ้สีเขียวทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
อย่าให้หิวใช่ให้สีฟ้า เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วครับ
เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วอายุกี่ปีครับอายุกี่ปี
ใช่สวยนะอันนี้อันนี้หลายปีแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เห็นความแตกต่างของสี
โอ้โห
เดี๋ยวจะเริ่มเลย
มองจากกล้องคิดว่าตัวเล็กนะครับผมแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเราเทียบกับมือครับเนี่ย
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
แม่งครึ่งฝ่ามืออ่ะบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววัดขนาดให้ดู
ตัวผู้กับตัวเมียไหนใหญ่กว่า
ไอตัวตัวเมียครับตัวเมียใหญ่ตัวนี้สี่นิ้วครับ
ตัวนี้ตัวเมีย
ใช่ใช่
ตัว
ปกติอยู่เต็มที่ประมาณสี่นิ้ว
ตาเปล่านี่ดูยังไงตัวเมีย
อยู่ที่คางก็ได้
ดูที่คางก็ได้แสดงว่ามันดูได้หลายอย่างใช่ไหม
อยู่ที่ใต้คางใช่ใช่ใช่
พี่นุ่นสโนเฟก
สโนว์
มีจุดขาวๆนะ
จุดๆใช่ไหม
ใช่มันเป็นโลมันโลเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวต้องคัดให้พี่นนท์ก่อน
อ๋ออ่า
วางไว้
ขาวๆนั่นคือ ไม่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 ใช่ถลอกใช่ไหม
มันก็จะมี
ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่มันก็
อ๋อ
เชื้อราเชื้อรา
จะมีจุด
อ๋อชื่ออะไร
พี่นนท์เอาไซส์เอาไซส์กี่นิ้วนะ
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าโอเค
หนึ่งมีหนึ่งจุดหกไหม
เอาเอาหนึ่งจุดสองได้ไหม
ได้ โหไซส์นี้เลี้ยงสบายแล้ว
โอเคหนึ่งจุดห้านะครับ
เขาวัดจากตรงไหนถึงตรงไหนอะ
ปลายปลายปากจนถึงก้นครับ
ปลายปากตรงนี้
ใช่ใช่จนถึงก้น
จนถึงก้น อ่า
หนึ่งจุดห้าโอเค
สวย อันนี้ผู้เมียครับ
เอ่อตัวนี้ดูยากนะน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ
หรอน่าจะเป็นตัวเมีย
ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย
อันนี้คู่เลยนะ
จับไปได้ได้หมด เป็นกบชนิดเดียวที่ผมเลี้ยงรอด
ไอชุดที่ก่อนมาแล้วอยู่ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ครับ อยู่ใส่กรงใหญ่อยู่ชุดก่อน ผมรู้สึกว่ามันเลี้ยงง่ายกว่า horn frog นะ ไม่รู้นะ
โอ้ยง่ายกว่าง่ายกว่าถ้าถ้าเข้าใจหลักการนะนะ
จริงเหรอ ถ้าเข้าใจหลักการใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้จะมีจุดๆหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่นนท์เอาไปเลี้ยง
ชื่อลาใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่ชิล่าโอเคอันนี้หนึ่งจุดหก
Snowflake อ่า อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับผม
อ่าตัวนี้เหมือนตัวผู้นะตัวนี้เหมือนตัวผู้ครับ
เหมือนตัวผู้
โอเคผู้หนึ่งเมียหนึ่ง
เดี๋ยวพอไปถึงรวมผมก็ไม่รู้แล้ว รอโตอย่างเดียว ตัวเมียร้องไหม
ตัวเมียไม่ร้องตัวเมียก็ร้องนะ
เหรอ ร้องยังไงครับ
ถ้าแบบ
ร้องยังไงตัวเมีย
แอ
เออ
แอ
แล้วก็อ้อยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยนั่นตัวผู้
อ๋อ
เกี่ยว
อ๋อเขาก็อยู่อย่างนี้ได้สบายเออพี่เฮาพวกนี้ต้องใช้ ยู วี ไหม
อ่าอันนี้หลอดหลอด แอล อี ดี ทั่วไปไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ ยู วี ครับ
ไม่จำเป็น
ใช่ใช่ไม่จำเป็น
อ๋อ เขาไม่ต้องสังเคราะห์แสงแดด
ไหนบ้างเล็กบ้างครับพี่นนท์
ชอบอุ่นหรือชอบเย็น
ได้หมดเลยครับ
อ๋อ ได้หมดเลย
แต่เล็กๆเล็กๆจะชอบอากาศแบบ
ตัวนี้ตัวเมีย
อันนี้อันนี้ตัวเมียครับนี่มันตัวเมียนะ
ชอบอากาศยังไงฮะ
เล็กๆชอบอุ่นๆหน่อยแล้วกัน
อุ่นๆประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ดูไอ้ตัวนี้มันขี่ตัวนี้ไม่ขี่
เออ เฮ้ย มันก็ไม่กินกันเนาะ ไม่เหมือน horn frog ผมดูมันก็สวยทุกตัวนะ
อืมตัวนี้ตัวนี้มีขาวๆเยอะๆ
อ๋อมีขาวๆ
ตัวนี้ก็เยอะนะ
Snowflake เหรอ
ครับ
Snowflake
อืมเดี๋ยวต้องมาคัดอีกทีหนึ่ง
อืม
โอเคอยู่นะตัวนี้ตัวนี้ตัวผู้ผู้สองเมียสองนะครับ
ตัวนี้ตัวผู้ ได้ครับผม
โอเคหนึ่งจุดห้า
มันจะร้องตอนไหนอะ
นี่ร้องตอนไหน
ก็อีกประมาณ
ร้องอีกแล้ว
ร้องร้องอีกแล้ว
หน้าฝนหน้าฝนประมาณมิถุนาก็น่าจะเริ่มร้องนะครับ
<laughs> มิถุนา
ร้องอีกแล้ว
ใช่ใช่ถ้าได้ไซส์
ที่บ้านผมยังร้องอยู่เลยนะตอนทุกวันเนี้ย
กบอะพี่
มันไม่มันไม่ขี่กัน
ตัวผู้อ่ะกบกบกบ <laughs> ไม่อ่ะไม่อ่ะ
มันขี่กันไหมมันขี่กันยัง
จริงๆตัวผู้จะหาตัวเมียหรือตัวเมียหาตัวผู้
ตัวเมียหาตัวผู้
มาเข้าห้องนะ
หรอ
ใช่ตัวผู้จะร้องเพื่อเพื่อให้ตัวเมียเข้ามา
ตัวผู้ ของผมตัวผู้ร้องแต่ตัวเมียยังไม่มา
แสดงว่าตัวเมียยังไม่ค่อยพร้อม
แต่นี้พี่ฮาวให้กินอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอจิ้งหรีดกับหนอนนกครับ
ได้จิ้งจิ้งหรีดหรือสดิ้ง
สดิ้งกันอะบ้านผมเรียกจิ้งหรีดว่ะ
สดิ้งเล็กๆเล็ก หรอ
บ้านผมไม่เรียกสดิ้ง
บ้านผมจะเรียกแยกจิ้งหรีดคือตัวใหญ่
บางครั้งก็คุยกับลูกค้าก็งงเพราะว่าเพราะว่าถ้าภาคกลางจิ้งหรีดก็คือตัวดำๆใหญ่ๆใช่ไหมสดิ้งก็คือตัวเล็กๆใช่
ใช่ สดิ้งคือตัวขาวๆเล็ก
ถ้าอย่างบ้านผมก็จิ้งหรีดขาวจิ้งหรีดดำ
ๆอ๋อ
อย่างเงี้ย
จิ้งหรีดขาวนี่คือวงเทวันอะที่เล่นลิเกอะ
อ่ะครับ
อ๋อ
มีหนุ่มเล็กหนุ่มน้อยวัยอ่อนมาตามอ่อนตามอ่อนก็ไม่สนใจ
ฟ้าสวยๆ
โอ้โห อันนี้ใสอ่ะใสใสอ่ะ
มันจะใช่มันจะใสๆ
อันนี้คือเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
ใช่ใช่ครับ
โหฟ้าคำราม
อันนี้ก็จะเป็นไอออกเข้มๆหน่อยอย่างเงี้ย
โอ้จะเป็นบู
ใช่เป็นบลู
เฮ้ย อ๋อ อันนี้ก็จะมี snowflake แต่ละตัวแต่ละคอกมันก็ออกมาสีไม่เหมือนกันใช่ไหม
คามเลย ใช่ติดสโนว์เฟก ไม่เหมือนครับ
เราก็ต้องมาคัดอีกทีนึง
เราต้องมาคัดอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้ให้ฟ้าบริสุทธิ์
โหสุดยอดเลยอ่ะ
ประมาณนี้
พี่เฮากะว่าอนาคตจะทำเป็นสีอะไรที่มันแตกต่างแตกต่างเนี่ย
โอ้ตอนนี้เหรอลายธงชาติไทยดีไหม
เฮ้ย
อยากอยากทำกบต้นไม้สีชมพู
จริงปะ
ใช่
สีขาวทั้งตัวทำได้ไหม น่าจะได้นะ มันก็มีเม็ดขาวปะ
ได้อยู่ครับมันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะรอติดตาม
อยากให้ เราติดตาม
ถ้าถ้าได้สีชมพูนี่สุดยอดเลยนะ
โอ้โหสุดยอดโอ้นี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ แต่อันนี้หลับนี่หลับพวกนี้หลับหมดเลย
พวกนี้หลับหมดเลยผมที่เปิดห้องลับของพี่เฮานะครับเฮ้ยอึ่งอ่างเผือก
แต่นี่กบยักษ์ยังหลับอยู่เลยเนี่ย
มันจะตื่นเดือนไหนอะ
นี่ยังหลับอยู่เลย
ตื่นเดือนไหน
เราปลุกก็ตื่นนะแต่เราให้มันหลับก่อน
ให้มันหลับไม่เขาจะตื่นเองอะเดือนไหน
ตื่นเองเหรอประมาณมีนาฝนมาครับฝนมาก็จะตื่นเลย
แล้วอยู่นี่เขาจะรู้เหรอฝนตก
ความชื้นสัมผัสในอากาศ ตอนนี้เขาเขาก็รู้ครับเพราะว่ามันตอนกลางคืนอากาศค่อนข้างที่จะเย็น
อ๋อ
แล้วความชื้นความชื้นค่อนข้างที่จะต่ำ
มูลค่าตัวใหญ่ๆขนาดเนี้ยเท่าไหร่พี่เฮา
ผมเคยโอ้ยเคยมีคนมาขอซื้อเจ็ดหมื่น
เหรอพ่อพันธุ์
ไม่ขายใช่
ไม่ขาย
ไม่ขายมันทำเงินได้มากกว่านั้น
ใช่อินดี้
เนอะยินดี
อ่าพี่เฮาอินดี้ทุกคนไม่เข้าใจหรอก
ขายลูกเลยขายลูกเลย สุดยอดเลย
แถวแอนเคนโทส
นี่ไงวิตามินเอมันมีวิตามิน
อ๋อจะได้ดู
วิตามินเอ มันมีมีหลายอย่าง
มันมีกี่ A ถึง Z เลยมั้ยเนี่ย
มันมีเยอะครับมีเยอะ อันนี้ก็เสริม
A นี่ช่วยในเรื่องไข่
เสริมไข่
อันไหน A
บำรุงอันนี้ A A A
โอ A ได้ทุกกบ
ใช่ ได้ทุกกบครับได้ทุกกบ
อันนี้
อันนี้เป็นวิตามินรวม
รวม
ครับอันนี้ตัวแบคทีเรียช่วยย่อย
แบคทีเรียช่วยย่อย
อันนี้ก็เป็นวิตามินรวมเหมือนกัน
เหมือนยาแนวเลยเนาะ
ครับ
กระปุก
ยายเนี่ย
ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นแคลเซียม
แคลเซียมโอ้นี่ให้รวมหมดเลยเหรอหรือว่าแยก
มันมีเยอะ ใช่ใช่ มันก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ
อ๋อ A บวก
วิตามิน A ใช่ A บวก B บวกไหม B บวกนะ
B บวก
superfood อย่างเงี้ยก็ให้ได้
superfood แล้วพี่ไฮแบ่งพี่เฮาแบ่งให้ยังไงอะสมมติคนเอาไปเลี้ยงอย่างเงี้ย
เยอะเยอะ
จะต้องแนะนำยังไงดีว่าแบ่งไปเลี้ยงแบบ
หลักๆก็วิตามินรวมกับแคลเซียมต้องหมั่นเสริมอาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองมื้อ
อ่าครับ
สองวัน
สองวันสองครั้ง
อย่างอย่างน้อย
ใช่แต่บางคนบางครั้งก็แบบนี้ก็ใช้ได้
เออพวกนี้ให้ให้กบได้ไหม
แบบนี้ให้ได้ให้ได้
เฮ้ยอันนี้ผมมีหมดเลยสามอัน
ให้ได้ให้ได้เหมือนกัน
ให้ได้เหมือนกัน
ครับ
อ๋อ เออ
ให้ได้เหมือนกัน
เจ๋งเจ๋งเจ๋งอย่าลืมคิดตังไอ้สองพันตัวนะ
ไป
เอ เอฟ อ่ะแล้วก็แล้วแล้วบอกผมหน่อยว่าเท่าไหร่
ได้ครับ ได้ช
อืม บุญชู บุญชู
ทนมากเลย
โอ้โห เฮ้ยบุญชู เจ้าบุญชู เจ้าบุญชูโอ้ยดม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 รู้จักกันเหรอเนี่ย